สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะมีผลลัพธ์จากการใช้ไอทีที่เป็นข่าวน่าสลดใจนั่นก็คือข่าวที่สาวอายุ สิบเจ็ด ปีถูกล่อลวงไปฆาตกรรมนะคะแล้วก็ถูกข่มขืนด้วย หลังจากได้รู้จักกับผู้ชายนิรนามคนหนึ่งที่ได้พบเจอกันบน Facebook ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับคนอื่นที่ควรที่จะร่วงรู้ไว้ค่ะ
อุทาหรณ์ของข่าวนี้อยากให้คนดู C3 ตั้งใจคิดให้ดีค่ะว่าโลกออนไลน์ยังไงก็คือโลกเสมือน พูดถึงคนในนั้นประวัติจะแต่งให้หรูขนาดไหนก็ได้ จริงไม่จริง ไม่รู้ รูปโปรไฟล์ แน่นอน สวยหล่อกันได้ทุกคน นับประสาอะไรถ้าจะมีคนใจร้ายใส่รูปคนอื่น เพื่อเจตนาแอบแฝงหลายๆอย่างที่เขาต้องการ ในต่างประเทศค่ะ Facebook มีฟีเจอร์ที่ช่วยตรวจสอบตัวตนของคนที่คุณกำลังดูๆกันอยู่ได้ด้วย สืบได้เลยนะ ฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า Graph Search เหมือน Google แต่เอาไว้ค้นความสัมพันธ์ของคนต่อๆกันไปบน Facebook ไม่ว่าเขาจะชอบกินอะไรชอบไปไหน เป็นเพื่อนกับใครบ้าง รู้จักกระทั่งแฟนเก่าของเขา หรือเขาเคยโพสต์อะไรไว้ หาเจอทั้งหมด ฟีเจอร์แบบนี้ตำรวจต่างประเทศชอบใช้โยงใยกิจกรรมของโจร จับได้แล้วนับครั้งไม่ถ้วน มีฟีเจอร์นี้ในไทยเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองจนเกินไป อาจรู้ความจริงได้หลายๆอย่างนะคะ
ก็ขอให้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆ หลายๆ คนนะคะ รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยให้ดูแลบุตรหลานให้ดี อย่าไปรู้จักใครหรือเชื่อใจใครง่ายๆ บนโลกออนไลน์ค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ
ebay ยังเป็นช่องทางฮิตของการซื้อขายออนไลน์ ไทยซื้อขายสินค้าติดอันดับ สาม ในเอเชียรองจากจีนและญี่ปุ่น CTH เอาจริงจับกล่องเถื่อนดูดสัญญาณบอลพรีเมียร์ลีกมาถ่ายทอดผ่านทางอินเทอร์เน็ตกลางงาน Thailand Mobile Expo ที่ผ่านมา บิล เกตส์เจ้าพ่อ Microsoft ถูกผู้ถือหุ้นใหญ่กดดันให้ลาออก หลังขัดขวางแผนยุทธศาสตร์จากผู้บริหารใหม่ จนสร้างความเปลี่ยนแปลงให้บริษัทไม่ได้ ล่าสุดยังไม่ตอบโต้ใดๆ
มาติดตาม C3 ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ